สวัสดีเพื่อนๆชาว OverclockZone ด้วยนะครับ วันนี้ผมมี Smart Projector ตัวหนึ่งจากทาง Lenovo ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ระยะฉายภาพนั้นสามารถฉายได้ในพื้นที่จำกัดตั้งแต่ห้องนอนขนาดเล็กจนไปถึงพื้นที่อเนกประสงค์ขนาดกลาง รองรับการประชุมการรับชมคอนเทนต์หรือกิจกรรมแบบเป็นหมู่คณะเล็กๆ อีกทั้งเรายังสามารถพกพาเพื่อไปใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วย ประสิทธิภาพในการฉายที่ดี และอีกทั้งฟีเจอร์ที่ให้มาก็มีความคุ้มค่าเป็นอย่างมาก ซึ่งโปรเจคเตอร์รุ่นที่ว่านี้นะครับคือ Lenovo Xiaoxin หนึ่งร้อย พี ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ เจ้า Lenovo Xiaoxin หนึ่งร้อย พี มาในบอดี้สีขาวสะอาดตา และรอบเครื่องห่อหุ้มด้วยผ้านะครับทำให้ภาพรวมมีความเรียบง่าย เหมาะสำหรับการใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในการตกแต่งบ้านได้หลากหลายสไตล์ ซึ่งทาง Lenovo นะครับได้balance ดีไซน์และฟังก์ชันด้วยกันอย่างลงตัว มาพร้อมกับเลนส์ฉายภาพหลักกล้อง auto focus ซึ่งทำหน้าที่ในการปรับภาพให้คมชัดที่ติดตั้งอยู่ทางด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังจะมีช่อง ไอ อาร์ Window พอร์ตการเชื่อมต่อ Audio สามจุดห้า เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายความร้อนและช่อง เอ ซี Power มาพร้อมกับสาย Power Cord ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร และที่โดดเด่นสะดุดตาที่สุดเลยก็คงหนีไม่พ้นฐานตั้งที่ built-in มาด้วยในตัวเลย ซึ่งความพิเศษของฐานนี้นะครับคือสามารถหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถปรับก้มเงยได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา หมดปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่ติดตั้งนะครับ หรือจะฉายขึ้นเพดานแล้วนอนดูซีรีส์จนหลับไปก็สามารถทำได้เช่นกัน ทาง Lenovo นะครับก็มีความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างการหมุนของตัวฐานนะฮะมีความหนืดและมีคลิกเบาๆ ช่วยให้การปรับซ้ายขวาเป็นไปได้อย่างละเอียด โดยส่วนตัวผมมองว่ามันให้feeling ในการปรับที่ดีเลยล่ะครับ ต่อมาในส่วนของแกนก้มเงยนะครับ ต้องใช้แรงในการปรับนิดนึง แต่ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าขาตั้ง จะสามารถรับน้ำหนักของตัวโปรเจคเตอร์ได้อย่างมั่นคงแข็งแรง และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะแขวนโปรเจคเตอร์ไว้กับเพดานนะครับ หรือแขวนในมุมแปลกๆ ทาง Lenovo ก็มีให้รูสำหรับยึดสกรูกับขาแขวนโปรเจคเตอร์มาด้วย ในส่วนของงานประกอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้ดีอยู่แล้วจะทราบดีว่าทาง Lenovo เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ และงานประกอบที่มีความเนียบเรียบร้อย อีกทั้งยังมาพร้อมกับซีลกันฝุ่นในระดับ ไอ พี ห้า เอ็กซ์ อีกด้วย เจ้า Xiaoxin ร้อย พี มีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลกรัม ซึ่งก็ไม่มากเกินไปสำหรับคนที่จะนำไปใช้งานอื่นนอกเหนือจากความบันเทิงภายในบ้าน อย่างเช่นการนำไป present งานนอกสถานที่ และในส่วนของการควบคุมสั่งการนะครับ ทาง Lenovo ก็ได้ให้ในส่วนของรีโมทมาด้วย และมาจนถึงตอนนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ในส่วนของสเปคกันแล้วนะครับ เจ้า Lenovo Xiaoxin หนึ่งร้อย พี มาพร้อมความละเอียดที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี แสดงผลได้คมชัดดีตามมาตรฐาน รองรับการอ่านไฟล์แบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ สิบ และค่า Contrast Ratio ตามสเปคโรงงานจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง สำหรับแหล่งกำเนิดแสงของเจ้า Xiaoxin ร้อย พี นะครับ เลือกใช้เป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งให้ค่าความสว่างอยู่ที่ แปด ร้อยห้าสิบ ANSI Lumen ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานในบริเวณห้องนอน ห้องรับแขกที่ติดตั้งในอาคาร หรือบริเวณที่ร่มอเนกประสงค์เป็นอย่างมาก โดยปกตินะครับเวลาที่เราใช้งานเครื่อง Projector มักจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วกับเรื่องความร้อนสะสมในขณะฉายภาพนะครับ ซึ่งทาง Lenovo ก็ได้ให้พัดลมระบายความร้อนที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าให้เสียงรบกวนต่ำเพียง ยี่สิบแปด เดซิเบล ในระยะ หนึ่ง เมตรเท่านั้นเอง Lenovo Xiaoxin นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ SuiOS ซึ่งทาง Lenovo พัฒนาโดยมีพื้นฐานมาจาก Android เก้า นะครับ จากที่เราทราบกันดีนะครับ ด้วยความที่ Android เป็นที่แพร่หลาย อินเทอร์เฟซการใช้งานจะค่อนข้างสะดวกกับผู้ใช้ โดยที่เพื่อนๆหลายคนคุ้นเคยกันดีไม่ต้องปรับตัวมาก เรียกได้ว่า User Friendly จัดการได้ดีตามมาตรฐาน SuiOS บนเจ้า Xiaoxin ร้อย พี นะครับยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน YouTube Netflix Amazon Prime Disney Plus และยังสามารถเลือกติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้จาก Sui App Store นะครับ และข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่หา Netflix กันนะครับ เจ้า Xiaoxin ร้อย พี จะไม่ถูกนับว่าเป็นสมาร์ททีวีแต่จะถูกนับเป็นสมาร์ทดีไวซ์ประเภทเดียวกับสมาร์ทโฟนแทน ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยี High Impact วี ไอ เอ ไอ Picture Quality Engine ที่จะเข้ามาช่วยในการจัดการการแสดงผลภาพให้สีสันมีความสดใสและดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น พร้อมกับระบบจัดการความละเอียดภาพ โดยเพิ่มเติมความคมชัด และวิเคราะห์จากรายละเอียดที่หายไป ลดสัญญาณรบกวนในภาพโดยเฉพาะในภาพที่มืดหรือมีแสงน้อย โดยความสามารถจากระบบ High Impact วี ไอ เอ ไอ ที่ทาง Lenovo ได้พัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฉายภาพ ทำให้ได้รับอรรถรสและประสบการณ์ที่ดีมากเมื่อเรารับชมคอนเทนต์ผ่านเจ้า Lenovo Xiaoxin ร้อย พี ตัวนี้นะครับสำหรับขุมพลังนะครับทาง Lenovo ได้เลือกใช้เป็น ซี พี ยู HiSilicon รหัส บี สามห้าสอง นะครับ และจากการที่ผมได้สัมผัสและทดสอบเจ้า Xiaoxin ร้อย พี นะครับ โดยส่วนตัวผมจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้ดีตามมาตรฐานเลยครับผม ด้วยอัตราส่วนขยายภาพที่สามารถขยายได้ตั้งแต่ สี่สิบ นิ้วจนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว และอัตราการฉายสั้นเป็นพิเศษที่ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง หรืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือเพื่อนๆสามารถฉายจอ หนึ่งร้อย นิ้วได้จากระยะ สองจุดสอง เมตร นั่นทำให้เหมาะมากๆที่จะนำไปใช้งานในห้องที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ มาพร้อมตัวช่วยในการติดตั้งนอกสถานที่อย่าง Auto Focus Keystone Correction ช่วยในการปรับสเกลเพื่อความสมมาตรของการฉายภาพ และ Obstacle Avoidance ช่วยในการหลบเลี่ยงวัตถุที่จะเข้ามาในเฟรมสำหรับคนที่ต้องการเชื่อมต่อลำโพงเสริมภายนอกนะครับเพื่ออรรถรสในการรับชมคอนเทนต์ เราสามารถเชื่อมต่อลำโพงภายนอกได้ผ่านช่อง สามจุดห้า หรือ Bluetooth ได้ครับ Xiaoxin ร้อย พี รองรับการแชร์หน้าจอสมาร์ทโฟน ทั้งจาก iOS และ Android ซึ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆที่อยากจะพรีเซนต์งานจากสมาร์ทโฟนโดยตรง หรือรับชมคอนเทนต์กลุ่มเล็กๆ ได้หลายโอกาส จากการที่ผมและทีมงานนะครับได้สัมผัสและทดสอบเจ้า Lenovo Xiaoxin ร้อย พี ถือได้ว่าเป็น Projector ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหา Projector แบบพกพา และต้องการใช้งานในพื้นที่ที่มีระยะฉายจำกัด หรือต้องการความยืดหยุ่นในการติดตั้งใช้งานในสถานที่indoor ต่างๆ ซึ่งเจ้า Lenovo Xiaoxin ร้อย พี นะครับให้คุณภาพของภาพที่ดีตามมาตรฐาน ยังสามารถใช้งานได้แบบ overall หลากหลายบริบทได้สบายใจหายห่วงนะครับ การเชื่อมต่อก็มีมาให้อย่างครบครันทั้ง Wi-Fi Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ช่องต่อ Audio สาม มจุดห้า มี เอ ไอ ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มคุณภาพในการฉายภาพเพื่อประสบการณ์ในการรับชมที่ดียิ่งขึ้น และระบบช่วยเหลืออย่าง Keystone Correction ที่ช่วยในการปรับสเกลภาพอัตโนมัติ ระยะฉายที่สั้นเป็นพิเศษทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในห้องที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ลำโพงที่ให้มาในตัวมีคุณภาพที่ดีเพียงพอสำหรับผู้ใช้งานในระดับเริ่มต้น และยังมีฟีเจอร์ที่ครบถ้วนหลากหลาย เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานทั้งสร้างความบันเทิงภายในบ้านและงานนำเสนอนอกสถานที่ หากเพื่อนๆกำลังมองหา Projector ในระดับเริ่มต้นที่ใช้งานง่าย ให้ประสบการณ์ในการรับชม indoor ที่ดีตามมาตรฐาน แถมด้วยความคุ้มค่าในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายกว่า Projector ในอดีต เจ้า Lenovo Xiaoxin หนึ่งร้อย พี เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Lenovo Xiaoxin หนึ่งร้อย พี ในราคาที่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ สามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ขอบคุณที่รับชมรีวิวในวันนี้นะครับ และเช่นเคยถ้าเพื่อนๆมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะ เพื่อนๆสามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลย และถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Overclock Zone นะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ